สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพครับ พบกับผมเต่านินจาครับทาง SSK ที วี หนังสือพิมพ์สกิดข่าว วิทยุออนไลน์และมูลนิธิสกิดข่าวเต่านินจาครับ วันนี้เราพบกันวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้เรามาเราเดินทางมาส่งญาตินะครับ ที่สนามบินเชียงใหม่ เพื่อจะกลับไต้หวันนะครับ และตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางกลับลำปาง เราดูบรรยากาศนะครับ นี่คือเส้นทางที่เรากำลังกลับลำปางนะ เราออกมาจากสนามบินข้างหน้าคือลำปางแล้วก็อำเภอสันกำแพง เราก็จะชิดซ้ายนะเพื่อที่จะลงทางเบี่ยงไปยังจังหวัดลำปางนะครับอันนี้คือทางที่เรามานี่คือเรากลับมาจากสนามบินนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยนะฮะผมมีเรื่องจะมาคุยต่อนิดหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของพม่านะคือแรงงานพม่านะครับไม่ใช่พม่าหมดทั้งประเทศนะครับ คนดีก็มีคนไม่ดีก็เยอะมากๆ เพราะฉะนั้นมันจึงต้องนำมาพูดต่อ เนื่องจากว่าผมได้ไปดูการรายงานข่าวของโซเชียลแล้วก็ทีวีหลายช่องนะครับ เนื่องจากกรณีที่ทางกลุ่มแรงงานพม่าได้มีการออกมาร้องเรียนร้องไม่ใช่ร้องเรียนฮะร้องขอสิทธิสิบข้อนะซึ่งเชื่อว่าทุกคนก็คงจะได้ฟังกันบ้างแล้วว่ามีอะไรบ้าง จากปัญหาตรงนั้นแหละครับพี่น้องครับ มันก่อให้เกิดกระแสออกมาต่อต้าน เพราะว่าคนเหล่านี้เข้ามาโดยถูกต้องตามกฎหมายก็มีส่วนหนึ่ง แต่ผิดกฎหมายจำนวนไม่น้อย และเมื่อรู้ตัวว่าตัวเองผิดกฎหมาย แต่ก็ยังมาทำกลางในประเทศไทย ด้วยการออกมาเรียกร้องสิทธิมากกว่าคนไทยเจ้าของประเทศด้วยซ้ำดังนั้นจึงได้มีการกวาดล้างและก็มีการส่งกลับนะส่งกลับไปจำนวนพอสมควรนะฮะแต่ก็ต้องการให้ทางรัฐบาลแล้วก็เจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยนะส่งกลับอยู่เรื่อยๆ เพราะมานับล้านส่งกลับนับร้อย มันก็ไม่ค่อยจะแมทกันมากนัก นี่คือสิ่งที่เราไม่ได้ใจไม้ไส้ระกรรม เราไม่ใช่เป็นคนที่ไม่มีจิตเป็นเมตตา ประเทศไทยนั้นรองรับความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องประชาชน ทั้งกลุ่มชาติพันธุ์แล้วก็ประเทศเพื่อนบ้าน ที่เดือดร้อนกันอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นพม่าลาวเขมรนะ ก็ต้องดูว่าแต่ละชาติชนชาตินั้นเนี่ยเข้ามาอยู่ในประเทศไทย แล้วทำอะไรให้กับประเทศไทย คำว่าทำอะไรนั้นเนี่ยหมายถึงว่า ทำคุณงามความดีให้อะไรต่อประเทศไทยบ้าง แต่บางกลุ่ม กลับมาสร้างอิทธิพล กลับมาตั้งกวนตั้งแก๊ง แล้วก็ออกมาเรียกร้อง นะ ประเด็นที่หนึ่งเลยเนี่ยนะครับ ผมเคยบอกว่า มีพรรคการเมืองบางพรรคหรืออาจจะหลายพรรค แอบหนุนคนเหล่านี้อยู่เบื้องหลัง นะ เพื่อที่จะหวังอะไรสักอย่างหนึ่งนะในทางการเมือง หรือหวังจะสร้างความเดือดร้อนอะไรสักอย่างหนึ่งให้กับประเทศชาติและก็บ้านเมือง ก็ปรากฏว่ามี เอฟ ซี บางคนออกมาตอบโต้ผมเต่านินจา นะ บอกว่า เขาจะทำอะไรกันก็ไม่เกี่ยวอะไรต่อมีอะไรต่างๆเหล่านี้นะ ผมก็เลยบอกว่าก็ถ้ามึงไม่ใช่ คนไทยมึงก็ไม่เกี่ยวอยู่แล้ว แต่กูน่ะเป็นคนไทย เพราะฉะนั้นอะไรที่มันไม่ดี มันก็ต้องบอกกล่าว และโดยโดยเฉพาะอย่างยิ่งโดยอาชีพ กูทำงานเป็นผู้สื่อข่าวทำงานเป็นนักข่าว นะ กูก็ต้อง เป็นเหมือนหมาเฝ้าบ้าน เพราะฉะนั้นเห็นโจรเห็นขโมยปีนรั้วปีน บ้านเข้ามา หรืองัดแงะบ้านจะเข้ามาขโมยของมันก็ต้องเห่า มันก็ต้องกัด ไม่ใช่จะปล่อยให้ใครก็ได้เข้ามาทำลายบ้านที่เราเฝ้าอยู่ นักข่าวก็เปรียบเสมือนหมาเฝ้าบ้าน ถ้าเป็นนักข่าวที่ดีนะ ยกเว้นเป็นสื่อมวลโจร ทำมาหาแดกในคราบสื่อ แล้วก็รีดไถเขา นะเลียส้นตีนนักการเมือง นะเพื่อหาเศษเงิน เราไม่ใช่อย่างนั้น นะครับ จึงอยากจะบอกให้ทราบ ว่าไอ้ใครก็ตามที่ออกมาตอบโต้เราว่าเราไปกล่าวหาพรรคนู้นพรรคนี้เนี่ย กูด่าแม่งทุกพรรคแหละ พรรคใดก็ตามที่ไม่ทำงานเพื่อประชาชนน่ะกูไม่สนหรอก และก็พรรคใดก็ตามถึงแม้จะเกลียดขี้หน้ากู แต่ ทำงานช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชน ถึงไม่ให้กูเชียร์กูก็จะเชียร์ เพราะ ถือว่านั่นทำงานสร้างผลประโยชน์ให้กับชาติบ้านเมืองให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน เพราะฉะนั้นไอ้ เอฟ ซี พรรคการเมืองต่างๆเหล่านี้นะ จำใส่กะโหลกไว้ด้วย อย่าโง่เง่ามัวเมาหูหนวกตาบอด ก้มหน้าก้มตาเชียร์กันแม่งชิบหายไวป่วง ประเทศชาติชิบหายก็เพราะพวกมึงเนี่ยนะ นะครับ และกูก็เป็นประชาชนของพระราชา เป็นประชาชนของคนไทย ไม่ใช่เป็นของพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่ง อันนี้ไม่ได้ว่าใคร ไม่ได้แขวะใคร แต่พูดจากความเป็นจริงนะครับ ถึงแม้ว่าพรรคการเมืองบางพรรคไม่ชอบขี้หน้ากู แต่ถ้าทำงานเพื่อประชาชนเพื่อคนทุกชาติพันธุ์ กูก็พร้อมที่จะสนับสนุนนะ และก็เชียร์นะครับ ต่อมาก็มีกระแสข่าวขึ้นมาอีกนะคือยังไม่จบในกรณีที่พม่านะแรงงานพม่าออกมาเรียกร้องสิบข้อเนี่ยก็มีการส่งกลับ และเราก็พยายามที่จะให้มีการตรวจสอบเรื่องของอาชีพ เรื่องของการแย่งอาชีพการทำมาหากินของคนไทยนะเจ้าหน้าที่นะตัวสำคัญนะครับ อาจจะมีการเก็บสวยอาจจะมีการรับเงินใต้โต๊ะมาถึงประเทศชาติถึงวุ่นวายชิบหายไวป่วงอยู่ในขณะนี้ รัฐบาลชุดนี้เองก็ตามเนี่ยนะครับ เราเคยเสนอให้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่ง หรือจะเรียกว่ากรรมาธิการก็ได้ ให้มาทำงานเกี่ยวกับด้านของชาติพันธุ์โดยตรง ตรวจสอบเรื่องแรงงานต่างด้าวนะครับ ตรวจสอบทุกพื้นที่ทุกหมู่บ้านทุกตำบลทุกอำเภอทุกจังหวัด แล้วก็แยกคนออกมาเป็นกลุ่มๆอันไหนที่หลบหนีเข้าเมืองเข้ามาเราก็ผลักดันออกไป อันไหนที่มี เอ็ม โอ ยู แต่ไม่ได้ต่อก็ให้กลับไปต่อที่ประเทศต้นทางของตัวเอง อันไหนที่ถูกต้องตามกฎหมายก็ให้อยู่ต่อไป แต่ต้องมีข้อแม้ว่าเราปฏิบัติตามกฎหมายสากล เราดูแลแรงงานเหล่านี้อยู่แล้วตามกฎหมาย แต่ไม่ใช่ออกมาเรียกร้องก่อความวุ่นวายให้กับประเทศไทยนะครับ ส่วนกลุ่มที่รอเรื่องของการทำบัตรสิบปี ได้ยื่นเรื่องยื่นยื่นราวไปแล้ว <coughs> รัฐบาลและกระทรวงมหาดไทยก็ต้องเร่งเข้ามาดำเนินการแก้ไข ไม่ใช่นั่งอมหำกันอยู่นะไม่ได้ทำอะไรเลยนั่งอมหำกันอยู่งั้นนะนะปัญหาของชาติของบ้านของเมืองต้องแก้ ไม่ใช่มัวแต่จะจัดรัฐมนตรีไปกินตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้ตอนนี้ก็กำลังแย่งกันเป็นรองประธานสภาคนที่หนึ่งอันเนื่องจากหมออ๋องได้ถูกกำจัดออกไปนะคำว่ากำจัดนั่นก็คือโดยกฎหมาย ไม่มีใครไปกำจัดโดยใช้อิทธิพลหรอกครับเป็นไปตามระบบระเบียบนะครับเพราะฉะนั้นรัฐบาลต้องเร่งดำเนินการดูแลแก้ไขปัญหาตรงนี้ ไม่อย่างนั้นปัญหาตรงนี้มันแก้ไม่เสร็จนะแต่ก็ไม่ทำไม่ขยับอะไรเลย แล้วก็วันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะออกหัวออกก้อยนะก็แล้วแต่บุญแต่กรรมใครทำดีก็คงได้ดีใครทำชั่วก็ขอให้พินาศชิบหายนะครับไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใครนะครับ สิ่งที่เราต้องพูดวันนี้ก็คือได้มีแรงงานพม่าออกมาประกาศด้วยความแค้นใจว่า จะเอาคืนประเทศไทย โกรธประเทศไทยเกลียดคนไทยอันเนื่องมาจากว่า ถูกผลักดันกลับ แล้วถูกจับให้เป็นทหารพม่า จริงๆแล้วเนี่ยนะคุณกลับไปสู่ประเทศคุณมาตุภูมิคุณเนี่ย ถ้าคุณบอกว่าประเทศของคุณดีอะไรดีก็ไม่ไม่มีปัญหา ถ้าเข้ามาโดยถูกต้องเข้ามาโดยความการเคารพกฎหมายของแต่ละประเทศ มันก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรนะครับ แต่เมื่อทำไม่ถูกถูกส่งกลับไป กลับไม่พอใจแล้วก็ออกมาประกาศบอกจะเอาคืนนะ โดยมีคำพูดคำพูดหนึ่งบอกว่า ประเทศไทยคนไทยเนรคุณพม่า เฮ้ยมันเนรคุณตรงไหนวะ พวกมึงบอกว่า ก็พวกมึงเข้ามาเนี่ยสร้างบ้านสร้างถนนให้ สร้างบ้านแปลงเมืองให้ นะพอเสร็จแล้วก็ไล่กลับ ให้ไปเป็นทหารพม่า ให้ไปตาย นะมันตายแง่มแง่มอยู่แล้วล่ะครับ กลับไปฝึกสามเดือนแล้วไปออกรบเนี่ยมึงจะไปรู้เหี้ยอะไร นะตายแน่ๆอยู่แล้วเพราะตอนนี้เนี่ย นะครับ รัฐบาลเดิม โดยท่านองซานซูจี นะ แล้วก็ มีการตั้งกลุ่มขึ้นมาเพื่อต่อต้านรัฐบาลทหาร นะที่ไปรังแกประชาชน ถ้ารัฐบาลทหารไม่รังแกประชาชนดูแลประชาชนปัญหามันก็ไม่เกิด มันก็มีแค่นั้นแหละ การปกครองจะด้วยระบบใดก็ตาม ถ้าประชาชนได้ ประชาชนอยู่ดีกินดีประชาชนอยู่เย็นเป็นสุขแน่นอนนะเขาสนับสนุนทุก ระบบทุกระเบียบแล้วครับในการ บริหารประเทศชาติ เพราะฉะนั้นก็มีกลุ่ม เอ็น ยู จี เนี่ยร่วมกับกลุ่มชาติพันธุ์ ตีแตกไปหลายเมืองแล้วตอนนี้ก็ล้อมในปีดอไว้เรียบร้อยแล้ว นะ แล้วก็กำลังทหารก็ขาดแคลน นะมีการไล่จับกันทั้งผู้หญิงผู้ชายไปเป็นทหาร นะครับทีนี้ในเมื่อคุณออกมาท้าทายคนไทย นะเขาก็ส่งคุณกลับ และคุณจะมาลำเลิกบอกว่า โอ้ประเทศไทยคนไทยเนรคุณพม่าพม่ามาสร้างบ้านแปลงเมืองให้ ก็ถามว่าและที่มึงมาทำมึงทำฟรีหรือเปล่า ถ้ามึงไม่อยากทำมึงก็กลับบ้านมึงก็ถูกแล้วนี่ มึงมาทำเนี่ย ก็ได้รับค่าแรงตามที่กฎหมายกำหนด เพิ่มเหลือสูงกว่าคนไทยด้วยซ้ำ นะ มีที่นอนมีที่กินไม่พอ แม่งล่อกันออกลูกออกหลานเต็มบ้านเต็มเมืองกูหมด อ่าและอย่างนี้มึงบอกว่ามึงไม่ดีตรงไหน คนไทยเนรคุณมึงตรงไหนเขาให้มึงมาทำงานกันฟรีๆหรือเปล่า ก็ไอ้ปากอัปรีจังไรอย่างนี้แหละครับ ที่คนไทยไม่ต้องการอ่ะ นะไอ้ปากส้นตีนอย่างนี้แหละครับ ที่คนไทยเขาถึงไม่พอใจ นะครับ เพราะฉะนั้นเราจึงเห็นได้อย่างชัดเจนว่า ปัญหาควายที่ไร้สมองนะ มันไม่ใช่ปัญหาปัญญาคน ปัญญาควายมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย ปัญญาควายก็ยังดีนะ คนที่หัวหมาสมองควายเนี่ย เป็นคนดีนะ นะหัวหมาเนี่ยหมามันเก่งจะตายฝึกได้ รักเจ้าของมันซื่อสัตย์สุจริต ควายมันก็ทดแทนพระคุณทั้งที่เรากินเนื้อมันนะ นะ สมัยก่อนที่อยู่รอดปลอดภัยมาได้เพราะอะไร เอาควายไถนา เอาวัวไถนาไงฮะ นะครับ เพราะฉะนั้นมันยังทดแทนพระคุณ มากกว่าไอ้ พวกพม่าบางพวกบางคนบางกลุ่มที่ออกมาพูดในคำคำนี้ ถามว่าการพูดอย่างนี้ การทำอย่างนี้เนี่ย นึกว่าตัวเองจะได้ดีเหรอ นึกว่าตัวเองเขาจะเห็นใจเหรอ นะ เขาไม่ได้ใช้มึงฟรีๆ และเขาก็ไม่ได้ไปกราบส้นตีนเชิญพวกมึงเข้ามา มึงหนีกันมาเอง และผิดกฎหมาย แล้วก็กระทำการชั่วร้ายในประเทศ และใครเขาจะเอาพวกมึงไว้ นะ เพราะฉะนั้น ตรงนี้เนี่ยกลับไปตระหนักใหม่ และไอ้คนที่ยังอยู่ในประเทศไทยนะ ก็ตระหนักตรงนี้ด้วย อย่าคิดว่าคนไทยเขารู้ไม่เท่าทัน และณเวลานี้การกวาดล้างก็ต้องดำเนินการต่อไป ถ้าเจ้าหน้าที่รัฐปกปิดเราก็จะเอาผิดเจ้าหน้าที่รัฐเหมือนกัน เราไม่เข้าข้างหรอกครับ ไอ้ชนิดที่ว่าไปขายข้าวขายของ แล้วก็ปกป้องกันว่า เจ้าของเป็นคนไทย อะไรทำนองเนี่ย <coughs> ถ้าสืบรู้จริงๆว่าไม่ใช่มันก็ต้องเอาผิดนะครับ นะ เพราะเจ้าหน้าที่รัฐนั่นแหละตัวสำคัญ บางกลุ่มบางคนนะ คนที่ดีๆมีเยอะ แต่มีพวกเลวระยำชาติหมาเพียงไม่กี่กลุ่มไม่กี่คนหรอก นะ ที่แอบทำบัตรต่อบัตรอะไรต่อมีอะไรเนี่ย ถ้าทำไปโดย ความเป็นจริงไม่มีใครเขาว่า แต่ทำโดย เพื่อผลประโยชน์ตนเองนั้นไม่ถูกไม่ควร เพราะฉะนั้นขอขอให้พม่า บางกลุ่มบางพวกบางคนนะ ที่ถูกส่งกลับเนี่ย ตระหนักไว้ อย่าพูดจาพล่อยๆ คนไทยไม่ได้กินหญ้า นะครับ อาทีนี้มาเรื่องสุดท้ายครับ มาเรื่องสุดท้าย ผมออกรายการไปเมื่อวาน ผมบอกว่าผมได้รับแจ้งนะ จากพี่น้องชาวไทยเนี่ยนะครับ ณที่สาธารณะแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานคร ได้มีกลุ่มชาติพันธุ์นะ บางคนก็ใส่เสื้อกะเหรี่ยง บางคนก็ใส่เสื้อติดธงชาติไทยใหญ่ ได้ออกมารวมตัวรวมตนรวมกลุ่มกัน แล้วก็ไม่รู้ว่าชาติไหน เอาธงชาติ ของอะไร นะ มากางกันแล้วก็ถ่ายรูปนะ เหมือนกับจะประชาสัมพันธ์ประเทศของตัวเองหรือประชาสัมพันธ์กลุ่มของชาติพันธุ์ของตัวเอง ดังนั้นผมจึงได้ออกมาเตือนนะ บอกว่าทำจริงไหม ถ้าทำจริงก็หยุดซะ แล้วก็อย่าทำ มันจะเกิดผลกระทบต่อตัวเรา เกิดผลกระทบต่อพ่อแม่พี่น้อง ประชาชน ของเราเองที่เรามาอาศัยอยู่ในประเทศนี้ ซึ่งพี่น้องชาวมอญ ชาวกะเหรี่ยง และก็ชาวไทยใหญ่ ผมไม่ได้แตะต้อง ตรงกันข้าม ผมกำลังดำเนินการทำโครงการ กำลังศึกษา ข้อกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องของชาติพันธุ์ณเวลานี้กำลังศึกษาแล้วก็ กำลังจะลงในรายละเอียดแก้ไข เพื่อจะส่งกลับไปให้วุฒิสมาชิก ชุดนี้นะฮะ ดำเนินการ ในการแก้ไข หาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับพ่อแม่พี่น้องชาติพันธุ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสามชาติพันธุ์นี้คือมอญกะเหรี่ยงและก็ไทยใหญ่ แต่ปรากฏว่าวันนี้นะฮะมีพี่น้องชาวไทยใหญ่ครับ ไอ้เฮียไม่รู้แม่งเป็นส้นตีนอะไร นะ อยู่ดีๆบอกว่า อาจารย์ไอ้ที่ลงไปนะรู้จริงไหมถ้าไม่รู้จริงนะอย่าพูดอะไรทำนองนี้นะครับ ให้ไปหาข้อมูลดีๆก่อนนะ มึงเดือดร้อนเรื่องอะไร หรือว่ามึงเป็นอย่างนั้น เพราะเมื่อมีเรื่องมีราวที่มันส่อจะทั้งสร้างความเสียหายให้กับตัวเอง ให้กับกลุ่ม นะและเกิดผลกระทบต่อความมั่นคงของประเทศไทย เราก็ออกมาเตือน ว่ามันเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ใด ที่ไปทำในลักษณะอย่างนั้น ถ้าไม่ใช่ก็เฉยๆ นะหรือบอกว่าไม่ใช่เราไม่ได้ทำ ไอ้การใส่เสื้อมีธงชงธงชาติ ก็เป็นเรื่องของความชอบก็ว่าไป เราก็ไม่ว่ากัน เพียงแต่อย่าไปแสดงออก อะไรที่มันเกิดผลกระทบต่อความมั่นคงของประเทศไทย และเกิดความไม่พอใจต่อคนไทย ในอดีตที่ผ่านมานะในยุคนั้น คนไทยส่วนใหญ่ไม่ค่อยชอบขี้หน้าไทยใหญ่เท่าไหร่ เพราะไม่รู้ที่มาที่ไป ผมก็ได้พยายามที่จะออกอากาศเป็นตอนเป็นตอนเป็นตอนเกือบยี่สิบตอน เล่าความเป็นมาของพี่น้องชาวไทยใหญ่ ให้กับพี่น้องชาวไทยได้รับทราบ ว่าพี่น้องชาวไทยใหญ่ได้รบเคียงบ่าเคียงไหล่กับเรามา ในการกอบกู้เอกราช อันเป็นแผ่นดินสยาม ตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช จึงทำให้พี่น้องชาวไทยใหญ่รัก และเทิดทูนสมเด็จพระนเรศวรมหาราชกระทั่งวันนี้ หลังจากนั้นเนี่ยนะฮะเขาก็มองพี่น้องชาวไทยใหญ่ดีขึ้น แล้วก็สนิทใจ เพราะเชื่อเหลือเกินว่าเราคือสายเลือดเดียวกัน แต่ก็มีบางคนมีบางพวกแหละครับอวดเก่งอวดดีไอ้เหี้ย ก็ถ้ามึงคิดว่ามึงเก่งมึงดีมึงไปเลย นะอย่าต้องให้กูด่า กูบอกแล้วไงกูพยายามทำให้แต่มึงก็พยายามตะแบงก็ไอ้คนส้นตีนอย่างนี้แหละครับ ที่เราจำเป็นต้องขับไล่ออกไปอ่ะ นะ หาตัวไม่ยากหรอกครับถ้าเราจะเอาจริงๆ แต่กูนะมีจิตเมตตาไอ้สัตว์ นะนี่ไม่อยากด่านะ เดี๋ยวกูด่าให้นะ ถ้ากูลาขึ้นมาเนี่ย จะเจ็บนะ นี่แค่กูเซิร์ฟเซิร์ฟเฉยๆนะเขาเรียกว่าน้ำจิ้ม นะครับ เพราะฉะนั้นขอให้ตระหนักนะครับว่า ฟังอะไรเนี่ยฟังให้ชัดๆฟังให้จบฟังให้ดีแล้วคุณก็จะรู้ ผมเพียงออกมาเตือนว่าใช่หรือไม่ ถ้าใช่ก็อย่าทำถ้าไม่ใช่ก็เฉยๆนะครับหรือออกมาแจ้งหน่อยว่าไม่ใช่เราไม่ทำ มันก็จะเกิดผลดีต่อตัวคุณเองนั่นแหละ เพราะอย่างน้อย การที่ผมกำลัง พิจารณาเกี่ยวกับเรื่องข้อกฎหมายของชาติพันธุ์เนี่ย ผมก็สามารถที่จะ ช่วยเหลือพวกท่านได้มากขึ้น แต่ถ้ามันใช่ มันก็ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือได้ แล้วก็จะมาหาว่าเราใจร้ายใจดำไม่ได้ ในขณะที่ผมพายเรือให้คุณนั่ง แทนที่คุณจะช่วยวิทน้ำเมื่อน้ำมันเข้าเรือ แทนที่คุณจะช่วยมองไปข้างหน้าว่ามีโขดหินไหมเรือจะชนไหม ช่วยกันงัดช่วยกันพาย มันก็จะไปสู่เป้าหมายที่เราต้องการ แต่กลับกลายเป็นว่าเป็นบางคนไอ้ไอ้ส้นตีน นะ มือไม่พายเอาส้นตีนราน้ำ ไม่พอแถมพยายามทะเลาะกับคนในเรือนะแทนที่มันจะไปถึงฝั่งถึงฝา นะ กลับกลายเป็นว่าเรือมันจะล่มกลางทางและในที่สุดจะไม่ได้เหี้ยอะไรเลย นะตระหนักไว้นะครับเพราะอย่างนั้นไม่จำเป็นอย่าเสือก รู้ไม่จริงอย่าเสือกไอ้สัตว์ กูไม่ชอบเว้ย ไอ้เหี้ยกูทำให้พวกมึงนะ แต่ก็มีบางคนเลวระยำส้นตีนแบบเนี้ย ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูด่าซะนี่ นี่กูยังไม่ได้ด่านะ กูแค่บ่นๆนะเว้ย ปัดโธ่เว้ย เออกวนส้นตีนว่ะ ไอ้แม่เย็ด พูดดีไม่ได้เฮ้ยพูดดีแล้วอวดดีก็อวดเก่งอย่างพวกมึงนี่แหละ ถึงจะต้องกวาดล้างส่งกลับอ่ะ นะ อย่าคิดว่าอยู่ในประเทศไทยมานาน แม้แต่มีบัตรประชาชนถ้าทำเหี้ย มันก็เจอเหมือนกัน แม้แต่ตัวกูเองเนี่ย ลองกูไปก้าวก่ายอะไรต่อมีอะไรผิดกฎหมายสิ เขาก็ไม่ไว้หรอกฮะ เพราะกูก็ไม่ใช่พ่อใคร นะ เพราะงั้นทุกคนอยู่ภายใต้กฎหมาย อยากอยู่สุขสบาย ฟังดีๆ แล้วค่อยพูด นะ เพราะฉะนั้น วันนี้ออกมาบอกกล่าวเพียงเท่านี้ แล้วโอกาสหน้า ถ้ายังไม่หยุดยังไม่นิ่ง กูลากไส้แน่ๆ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ